ปกป้อง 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 ให้พูดว่านุ้ยเร็วเป็นการโชว์แฟนๆว่า
นุ้ยคนนี้ อ๋อ
ปกป้องพูดว่าคำว่านุ้ยได้
ปกป้องคนนี้ใครครับ
รู้ไหมด้วยความที่เลี้ยงมานี่ขออนุญาตด้วยความที่เลี้ยงมา ปกป้องบอกว่าหน่อย
ถูแล้วมีปัญหา
คนนี้คือใคร นิ้ว
อ่ะทำไมไม่ที่
นุ้ยนุ้ยลูก
นี่เออ
หนุย
นุ้ย
นุ้ย
อ่าน
ได้อีกแล้วอะ
ใช่
เขาบอกว่าเด็กเรียกชื่อจะให้ดีต้องให้หนึ่งแสนบาทอ่า
เรียกแขสิครับ
อย่า
เอาคนไหนปกป้องชี้ดิผมว่าเอาคนไหน คนนี้จียอนนะ คนนี้จียอนนะอาจียอ
ไอ้ยอน
น
ของเอ
เอาแล้วเรื่องใหญ่แล้วจียอนเอาแล้ว โอนเงินให้ปกป้องแล้วอะ
โอ้ย
อุ้ยขอบคุณครับเด็ก
อุ้ย อุ้ย
น้ำจิ้มให้ตังค์
ทำสมิดา
อุ้ยเดี๋ยวนี้ยี่สิบบาทเขาก็โอนได้แล้วเนาะ
โอ้ยเดี๋ยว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 อ่ะเดี๋ยวเราต้องดูว่าเข้าเท่าไหร่
ดูสิลูกว่าเราจะไหว้
ส่งสลิปมา
ให้น้องปกป้องเท่าไหร่ฮะ
มาลุ้นกันค่ะ เดี๋ยวก่อน
ลุ้นกันฮะลุ้นกัน
ดึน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 
แทนแทนแทนแท
ดึนดึนดึ
น
น
ส่งสลิปให้ใครครับ
แทนแทนแทนแท
แทนแทนแท น
นอ้าวเท่าไหร่
หนึ่งหมื่นบาท
เฮ้ยหนึ่งหมื่นบาทเฮ้ย
เฮ้ย เดี๋ยวก่อน
ขอบคุณนะจียอนปกป้องขอบคุณนะจียอนก่อน ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับเฟิร์น
ขอบคุณครับปักมือประกบ ขอบคุณครับ
เออ